ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณพื้นที่ก่อสร้างถนนบายพาสเลี่ยงเมืองอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นจุดวางท่อส่งน้ำมันของบริษัทไชน่าปิโตรเลียม ไปป์ไลน์บูโรประเทศไทยนะครับบันทึกภาพรถต้องสงสัย บรรทุกท่อส่งน้ำมันออกจากพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมครับแล้วภาพนี้ก็เป็นหลักฐานที่ใช้ติดตามจับกุมขบวนการขโมยท่อส่งน้ำมันจำนวน 17 ท่อมูลค่ากว่า 6 ล้านบาทก่อนจะสามารถจับกุมได้ 4 คนพร้อมกับของกลางเป็นท่อส่งน้ำมันและรถยนต์ 3 คันครับ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรด่านขุนทดเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากบริษัทพนักงานบริษัทแห่งนี้นะครับท่อส่งน้ำมันซึ่งนำเข้าจากต่างประเทศที่อยู่ระหว่างก่อสร้างในอำเภอด่านขุนทดหายไป จึงได้สืบสวนและก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจนพบรถต้องสงสัย จึงสามารถติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้ 4 คนนะครับแล้วก็มี 1 คนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีครับเบื้องต้นตำรวจเตรียมขยายผลเพื่อติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการซึ่งเป็นร้านรับซื้อของเก่าที่รับซื้อท่อน้ำมันนะครับและเชื่อว่ามีคนในบริษัทมีส่วนร่วมด้วยครับ